ไปต่อกันที่ภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตลาดอยู่ในแดนบวก แล้วก็ถือว่าเป็นการทำสถิตินะคะ ปิดในแดนบวกติดต่อกัน 7 วันทำการค่ะ โดยตลาดนั้นได้รับแรงหนุนมาจากราคาน้ำมันที่ขยับปรับตัวสูงขึ้น ดาวโจนส์ปิดตลาดนะคะ บวกไป 21.57 จุดค่ะ NASDAQ บวกไป 13.22 จุด แล้วก็ S&P บวกไป 2.02 จุดค่ะ ส่วนที่เอเชียเช้าวันนี้มีทั้งบวกและลบนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่นิเคอิปิดตลาดภาคเช้าบวกไป 335.13 จุด ห่างเสงติดลบไป 12.18 จุดค่ะสเตรทไทม์ค่ะบวกไป 16.29 จุดนะคะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตติดลบไปเล็กน้อยที่ 1.31 จุดค่ะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดตลาดบวกไป 10.67 จุดนะคะดัชนีอยู่ที่ 1,393.63 จุด มูลค่าการซื้อขาย 52,980 ล้านบาทค่ะ ส่วนราคาทองคำในตลาดต่างประเทศนะคะติดลบไป 10 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อ 1 ออนซ์ราคาอยู่ที่ 1,244 ดอลลาร์สหรัฐ 20 เซนต์ต่อ 1 ออนซ์ค่ะ ส่วนราคาทองคำในประเทศเช้าวันนี้ทองคำแท่งขายอยู่ที่ 20,600 บาทนะคะ ส่วนทองคำรูปพรรณขายอยู่ที่ 21,000 บาทต่อ 1 บาททองคำค่ะ วันนี้ตรวจสอบการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ กับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ คุณเอกภาวินสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ติดตามกันที่หุ้นกลุ่มสื่อสารเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แจส เนี่ยค่ะ ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ติดเครื่องหมาย halt หยุดการซื้อขายหรือว่าตัว H เอาไว้นะคะ อันนี้มีผลยังไงต่อการพิจารณาการลงทุนของนักลงทุนบ้างคะ
ครับก็สำหรับการขึ้นเครื่องหมายฮอลนะครับ ก็ตลาดให้ทางผู้บริหารนะครับชี้แจงข้อมูลก็ถ้าดูตามกระแสข่าวเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายสองนะครับ แล้วก็ ถ้าตามหลักแล้วขึ้นฮอลเนี่ยก็คือจะ ห้ามซื้อขายชั่วคราวนะครับ ภาคเช้าแล้วก็คาดว่าภาคบ่ายถ้ามีการแถลงแล้วน่าจะกลับมาซื้อขายได้นะครับ แต่ถ้าดูเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยผมว่า หุ้น Jasmine ในเครือทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นลบนะฮะก็อย่างเช่นแม้ว่า JAS เนี่ยจะขึ้นฮอลแต่ว่าถ้าดูทั้งเครือเลยอย่างตัวJTS ก็ดีนะครับหรือว่าJAS Eve ก็ดีนะครับก็ลงหมดเลยนะครับก็เหมือนตอนนี้ ตลาดกังวลว่าการที่ไม่ มาชำระค่าใบอนุญาต 4G เนี่ยนะครับนอกจากจะกระทบต่อตัว JAS แล้วเนี่ยอาจจะกระทบต่อบริษัทในเครือด้วยในเฉพาะในเรื่องของการขึ้น แบ็คลิสต์ก็ตามนะครับถึงใบอนุญาตต่างๆหรือว่า แนวโน้มของการต่ออายุในอนาคตนะครับก็ทำให้ มีแรงขายซึ่งก็เชื่อว่าถ้าในช่วงบ่ายอาจจะมีแรงขายในส่วนของตัว Jasmine เข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเหมือนตลาดกังวลว่า บทลงโทษของทางภาครัฐเนี่ยนอกจากค่าปรับแล้วก็ที่ต้องจ่ายการเงินค่าประมูลจากประมูลใหม่แล้วเนี่ยเหมือนกับบริษัทจะต้องโดนอะไรอีกหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะในส่วนของใบอนุญาตที่มีอยู่เดิมแล้วก็การต่อในอนาคตหรือว่า งานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐนะครับอันนี้ก็ เป็นปัจจัยลบในระยะสั้นนะครับในช่วงของการซื้อขายในช่วงนี้ครับสำหรับตัวแจสมินแล้วก็หุ้นในเครือครับผม
ค่ะ ดูเหมือนว่าข่าวนี้จะทำให้นักลงทุนนั้นถูกหลอกลวงหรือเปล่าคะคุณเอกภาวินคะ
ผมก็มันจะตีความไม่ได้แน่ชัดว่าถูกหลอกหรือเปล่านะครับแต่ว่ามัน เป็นข้อมูลภายในครับซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการที่เข้าไปประมูล ร่วมประมูลเนี่ยก็เหมือนกับมีความตั้งใจแล้วว่าจะดำเนินธุรกิจนี้แต่พอเหมือนกับพอได้ไลเซนส์แล้วอาจจะเกิดปัญหาภายในหรือเปล่าอันนี้ก็ผมก็อาจจะตีความไม่แน่ชัดว่าเป็นเช่นไรนะครับผม
ค่ะแต่ถ้าดูในภาพรวมของหุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยค่ะในอนาคตมันจะมีผลยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมมองดีนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยที่เหมือนกับว่าราคาหุ้นตัวหลักอย่าง Advance DTAC หรือ True ที่ปรับตัวลงมาเนี่ยกังวลเรื่องของ ตัว JAS ที่เป็นผู้เล่นรายใหม่เข้ามาตลาดนะครับก็กังวลถึงตัวอาทิเช่น Price War นะครับอาจจะกดดันผลการดำเนินงานนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับมาสู่สภาพปกติก็คือไม่มีรายใหม่เข้ามาแล้วนะครับรายเดิมผู้เล่นก็ยังเป็น3รายเดิมอยู่นั้นเนี่ยไอ้ตัวตลาดที่เหมือนกับบทวิเคราะห์หลายแห่งปรับประมาณการลงนะครับที่กลัวกระบวนการแข่งขันที่รุนแรงเนี่ยอาจจะปรับประมาณการขึ้นเพราะว่าไม่เกิดละนะครับมันก็เลยดีต่อตัวหุ้น
ค่ะ
เดิมที่มีอยู่ก็คือทาง Advance InTouch ก็ดีหรือ DTAC หรือ True ก็ตามนะครับก็มองเป็นบวกครับผม
ค่ะ คุณเอกภาวินคะถ้าดูหุ้นกลุ่มอื่นๆล่ะคะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะสำหรับวันนี้อะค่ะ
ครับก็จะเห็นว่าวันนี้คือตลาดเซ็ตขึ้นมา ระดับแนวต้านจิตวิทยา 1,400 จุดนะครับแต่ว่าถ้าดูใน การผลักดันของกลุ่มแล้วเนี่ยมันมาจากกลุ่มสื่อสาร มากกว่านะครับก็คือทาง Advance InTouch DTAC ก็ตามนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยยังค่อนข้างนิ่งนะครับนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมมองโอกาสที่เซ็ตในช่วงสั้นจะยังไม่ผ่าน 1,400 ย่อตัวลงมาก็ยังมีอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยอาจจะรอการย่อลงมาก่อนดีกว่านะครับสักประมาณช่วงแนวรับ1385หรือว่า1390ก็ได้นะครับค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะแล้วค่ะคุณเอกภาวินคะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ ThaiPBS นะคะวันนี้ช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะแจ๊สจะมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าทางแจ๊สนั้นจะมีการตอบคำถามอย่างที่ตลาดหลักทรัพย์ได้มีการตั้งคำถามไปหรือไม่ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ระบุนะคะว่าต้องให้แจ๊สบอกนะคะว่าเหตุใดแจ๊สซึ่งเป็นบริษัทย่อย 100% ของมีบริษัทย่อยนะคะที่ได้ไปประมูล 4G ได้ จึงไม่ดำเนินการปฏิบัติตามเงื่อนไขเพื่อให้ได้รับใบอนุญาต อีกข้อหนึ่งก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้น และอาจจะเกิดขึ้นของบริษัทลูก อย่างเช่น มูลค่าหลักประกันอาจจะถูกลิบและค่าใช้จ่าย แล้วก็ความเสียหายอื่นๆในการดำเนินธุรกิจทำอย่างไรจะต้องมีการรับผิดชอบกันอย่างไรนะคะ และท้ายที่สุดก็คือผลกระทบต่อฐานะทางการเงิน และก็ผลการดำเนินงานค่ะ เดี๋ยวบ่ายวันนี้ก็น่าจะได้คำตอบแล้วก็มีความชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะ